อย่าทุกคนอยู่กับผม Free Fire นะครับผมเพิ่งชนะ โอ้เพแล้วโหลเพแล้วโหลครับไกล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 พอพอ โอ้ไก่ว่ะไก่ไอ้เหี้ย ก็ไม่ได้ตึงก็ไม่ได้ตึงก็ไม่ได้ตึงนะโคตรตึงอ่ะกูอ่ะ <laughs> ในสองตาแม่งก็ออกแหละ <coughs> เฮ้ยกูเป็นโควิดมันเนี่ย เย็ดนี่ อะไรวะเนี่ย เหี้ยอะไรขึ้นมาเต็มเลย ผมจะมาเล่นโหมดซอมบี้กันนะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นโหมดซอมบี้กันนะ ก็ ไม่รู้สิ ว่ามันจะสนุกหรือเปล่า ก็น่าจะสนุกเพราะผมชอบ เล่นโหมดซอมบี้นะผมเคยเล่นมาก่อนนะแบบดะโหมดซอมบี้นี่แหละตั้งแต่แบบผมยังไม่ทำ YouTube เว้ย แม่โคตรสนุก มันสนุกเว้ยกับบรรยากาศเก่าๆกับอะไรเก่าๆเว้ยมันจะสนุกเว้ยทุกคน ทุกคนอาจจะชอบใช่ไหม อะไร เนี่ย อาวุธ damage แรงขึ้นกับซอมบี้ ได้รับ EP ทุกครั้งของปืน damage แรงอ่ะปืน damage แรงแล้วกัน แอคอะไรกันเนี่ย เย็ดเย็ดเสื้อแรงว่ะเย็ดจึ๊กจึ๊กปื๊ดปื๊ดจึ๊กจึ๊กปื๊ดปื๊ดอ่ะจึ๊กจึ๊กปื๊ดปื๊ดอ่ะโอ้โห ท่าอะไรนะครับจึ๊กจึ๊กปื๊ดปื๊ดเนี่ยหน้าถ้าเกิดเป็นท่าโง่เนี่ยอันนี้ท่าโง่แต่มันเป็นของแรนะทุกคนโคตรเทพ คุณชาย999เด็กหน้าโหวกอะเด็กหน้าโหวก อะไรผม level up แล้วอะ อันนี้ละกันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วระดับสุดยอด ไหนวะซอมบี้ทุกคน น่าจะเห็นกันแล้วมั้ง เห็นแล้วทุกคนนี่ซอมบี้ใช่ไหมจุดแดงๆ แล้วกูก็ต้องมาสู้กับคนอีก กูว่ายากว่ะ ถ้าเกิดซอมบี้มาตีตอนที่เราใกล้ตายกูว่ายาก <laughs> นี่เรามี speed boost เลยนะไม่ใช่ speed boost เขาเรียกว่าอะไร speed rush อะไรสักอย่างนี่แหละ เราจะสามารถวิ่งเร็วได้เว้ยเวลาเราโดนยิงใช่ใช่ใช่ โอ้ยแหลกจังวะเฮ้ย อู้อยากตาย ทุกคนเมื่อกี้ใช่คนปะวะ อ๋อกูไม่ใช่ ตายแล้วหรอ มีคนยิงและอะไรก็ไม่รู้ ได้อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะ โคตรกระจอกโอ้เออเออชิบหายแล้วไอ้พวกอ้วนเนี่ยแม่งโหดนะเว้ยทุกคน ดูแม่งโอ้โห บอสใช่ไหมบอสบอสโอ้โหยิงไม่ตาย อันนี้บอสป่ะทุกคนหรือว่าไม่อะ ใช่ใช่ใช่บอสนี่หว่า แล้วก็โดนหัว ไอ้อ้วนซอมบี้ หายมันจะระเบิดใส่กูไหมเนี่ยโอ้โห ช่วยผมด้วยพี่ อะไรอ่ะอันนี้ละกัน ที่เป็นของไอ้นั่นนะ อะไรวะแป๊บแป๊บจำพูด คิดก่อนคิดก่อน ไอของไอสกายเลอร์เออใช่ใช่ใช่ skill ของสกายเลอร์ แม่ ก็หลงลืมลืมแล้วนะเวลาเล่นเพิ่งมาเล่น อีกครั้ง ก็หลงหลงลืมลืม แล้วมีซอมบี้ตามกูดูดิดูมันตามแล้ว ไม่มีปืนอีก ลากหัวคมๆอ่ะ โอ้ยอีเหี้ยโดนหัวโคตรตึง เนี่ยมันก็ drop ของไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แป๊บแป๊บ มัน drop ไอ้นี่ใช่ไหม เย็ดเย็ดเคโคตรเทพอ่ะ รู้สึกมันโง่อะโอ้เชี่ยชิบหายล้อเล่น พี่ครับขอของหน่อยนะไหม อย่าระเบิดใส่กูโอ้โหเกือบโดนแล้ว 1v1 กันไหมล่ะ 1v1 ระยะใกล้เอาไหมล่ะ โคตรตึง ไม่ตายครับเนี่ยบั๊กด้วยกระทาบั๊กเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมีคนอีก เนี่ย คาตานะบั๊กด้วย โคตรเทพ เนี่ยทำไมต้องสลับปืนปะ สับปืน ตอนนี้เหลือ24คนเนาะ ใช่ไหม แล้วตรงนั้นมีซอมบี้ด้วยหนึ่งตัวปะสองตัวหนึ่งตัว แม่งซอมบี้สองตัว เอา 1v1 กันปะล่ะ 1v1 อะมาดี1-1กันไหม โอ้โหแม่งวิ่งมายังเร็วมันปีนบันไดได้ไหมน่าจะปีนได้นะ โอ้โหกูว่าแล้วไม่ต้องถามแม่งปีนได้ มันจริงเหรอไอ้เชี่ยปีนได้จริงด้วย กูตียังแรงตียังแรง ตายซะมึง โอ้โหซอมบี้พิษอีกตายซะมึง อุ้ยมีแต่ของดีๆที่ว่า นี่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น มันไม่ได้ป้องกันแบบ100%ไง ใช่ปะวะมันน่าจะป้องกันอยู่แหละแต่มันไม่ได้ป้องกันเยอะหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ซอมบี้อย่างเยอะ ตายซะเก็บเสียงด้วย ไอ้พวกเวรตายซะ damage ยังแรง ตายยังหมาไอ้พวกเวรโอ้ยอู้กูตกใจหมดเลยเอาวันยานกัน วันโอ้ยเหี้ยใครเจาะไอ้วออะไร ใครครับใครครับพี่ ใครครับพี่ใครครับพี่ผมไม่รู้เลยครับผมไก่ผมไก่ผมไก่แอ๊กแอ๊กแอ๊ก แอ๊กแอ๊กแอ๊กเอ้ยทำอะไรของกูเนี่ย เหมือนเกมเก็บเวลเลยอะแบบ RPG อะเกม RPG เก็บเวลอะไรเงี้ย มันน่าจะใช่อุ้ย เหมือนคนมันจะอยู่ข้างล่างปะซอมบี้อุ้ยเหี้ยชิบหาย พี่ครับพี่ขอยิงหน่อยนะ ตายแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาร้อง ไอ้ไก่ ไอ้ซอมบี้โง่ๆ อันนั้นของใช่ไหมน่ะ เยส ไอ้ที่ผมเปิดอันนี้ดูนะผมดูแบต ไม่หมดหรอกยังไม่หมดแล้วเว้ย น่ะโคตรของโคตรดี ของดีตรงไหน แม่ของกูก็มี ไม่มีซอมบี้นะแถวนี้ มีแถวไหนอีกอะมันหมดแล้วนะ ซอมบี้หมด ชิบหาย ถึงแม้ซอมบี้หมดแต่คนแม่งยังไม่หมดว่ะ ชิบไก่ละ อุ้ยมันก็ดีนะมี skill ฟรี แต่ไม่มี skill K เอาจริงๆกูต้องใช้ skill K ได้เด็กูอุตส่าห์เล่นมาเก็บเวล skill K แล้วก็ได้มันมาแล้วแต่กูก็ยังไม่มีใน โหมดนี้เว้ยโหมดนี้แม่งมันจะไม่เอา skill หลักมามันจะเอา skill อื่นมา นอกจาก skill หลัก เอาจริงๆ strider มันก็ดีแหละทุกคนตั้ง ice wall แล้วมันเลือดเพิ่ม เยี่ยมมาก แต่มันโอ้ อะไรอะอะไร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 วิ่งสู้ฟัดเคลลี่เลย อุ้ยวิ่งโคตรเร็ววิ่งเร็วขึ้นนี่ อะไรครับจะมา 1v1 กันไหมล่ะ หัวคมๆโคตรตึง กระโดดยิงหัวอ้าวยิงตัว ยิงหัวแต่โดนตัวนี่นะเอาอะไรดีอ่ะ มึงอย่ามายุ่งกับกูจอมกินแหลกไหมน่าจะใช่ แม็กซิมดีกว่า เอาจริงๆผมใช้ตัวละครแม็กซิมเลย 1v1 กันไหมล่ะโดนหัวโคตรตึง โอ้โหแล้วซอมบี้มันมาจากไหนวะ ตอนแรกยังไม่เห็นเลยสักตัวแต่ตอนนี้มามันเป็นขโยงอะ มาดิ 1v1 กันไหมแหละไอพวกซอมบี้ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับน้อง เออเยอะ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 ไม่มีใครสนใจกูหรอกฮ่าฮ่า โอ้โหดูซอมบี้ อะไรเนี่ยอันนี้ฝูงอะไรอุ้ยมีคน ครับน้องๆยังชนซอมบี้ได้ด้วย อุ้ยอ่ะเออซอมบี้โปไม่ใช่ เอ้าคุณผู้หญิงเขาหายไปไหนอุ้ย คุณผู้หญิงเขาจะมา ขับรถชนขดผมหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะมาหา คุณผู้หญิงเขาไม่รู้เหรอคุณผู้หญิงตายซะ ตาย <laughs> ตาย ว่าแล้ว อะไร อ่ะมี skill ใช้เหรอ อ่ะอะไรวะ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรอะไร เยอะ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 อุ้ยโห ยังแรง ตายนะมึงมึงด้วย อุ้ยมีคนอยู่ข้างบน โคตรตึงอ่ะ ยืนงัดหัว โคตรตึงยืนงัดหัว หัวโยก ไม่เขาอะไรข้างบนกันอะ อะไรอะข้างบนแม่งเป็นอะไรกันวะน่ะมันทำอะไรกันมันสู้กันอยู่สู้กันแบบบางวันแม่งปีการปาระเบิด ไอ้นั่นด้วยน้ำแข็ง แม่งยังไม่จบสักที11คนยังไม่จบซะด้วย มันเก่งยังวะ <laughs> คลิปนี้อาจจะนานก็ได้นะแม่งเหลือกัน11คนอยู่ ผมไม่ได้เอากระเป๋ามาแม่งโคตรทุเรศกระเป๋า นี่นั่นคนปะน่ะไม่ใช่ซอมบี้ ซอมบี้กระจอก อันนี้น่าจะคนปะไม่ใช่ ยืนอย่างนี้แม่ง ซอมบี้แน่นอน โอ้ยโอ้ยมีซอมบี้อีกเหรอ เก็บเวลแต่มันก็เต็มแล้วอะเวลอะ เจ้าเวน ตรงนั้นแม่งเต็มเลยซอมบี้ บางตัวมันเหมือนซอมบี้แต่มันไม่ใช่เว้ย บางตัวนะ มันอาจจะเป็นคนก็ได้บางตัวอาจจะเป็นไม่ใช่อะไร อาจจะไม่ใช่ตัวอะไรเลยอะไรเงี้ย อาจจะประมาณนั้นมันจะสับสนหน่อยเพราะว่าซอมบี้แม่งมันก็เหมือนคนอะนะใช่ไหมทุกคนคิดว่างั้น บางทีผมก็อาจจะโง่ๆหน่อยว่าเอ้ยมันคนหรือซอมบี้วะอะไรเงี้ยนะ ก็ขออภัยแต่แม่งเจอคนแล้วตอนนี้ สองทิศสองทาง สองด้านสองทิศ ข้างบนด้วย โอ้ยเฮ้ย อย่ายืนนานเดี๋ยวหัวโยก เขายิงอยู่ เราไปเผือกไหมเผือก ยิงไม่โดนอ่ะเขาหลบอยู่ตรงไหนตรงหินแน่เลย แม่งเยอะจังวะแม่งยิงกันระห่ำเลยอ่ะ ไอ้บ้า ตายเป็นไงล่ะ เผือกเผือกเผือกพี่เขาเผือก เผือกเผือกเผือกโคตรตึง กูยืนเผือกอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำไมเขาไม่ออกกันวะ เขาไม่ออกกันใช่ไหมโอเค ไม่มีคนยิงกูแต่แม่งไม่ตายเว้ย คืออะไรเมื่อกี้คือเราตายหรือไม่ตายซอมบี้ปะเนี่ย ไม่ใช่น่าจะคนนั่นแหละกูว่าแล้ว แม่ เดาไม่ผิดจริงๆ เล็งแล้วก็ ยิง ยิงโดนปะวะยิงไม่โดน อ้าวโดนหรือเปล่าวะไม่รู้อะ โดนไป35 damage อ้า กูจะตาย ล้อมไอวอแป๊บ ทางนี้มึงมามึงตายแต่กูจะตายหรือเปล่า แม่งเงื้อมันน่าจะ ฆ่ากูแน่เลยอะ ชิบหายแล้ว ชิบไก่แล้วมึงจะฆ่ากู อย่าอย่าอย่า ไม่ อย่าฆ่ากูเลย มึงจะโอ้กูตาย กูขอให้มึงโดนไอ้คนข้างบนยิงไอ้สัตว์กูจะเวนมึงล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ แม่ดูเขาไป มึงยืนแอคอะไรล่ะไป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  ไม่แอคอะไรโอ้ยิงโอ้โคตรตึงโคตรตึงโอ้โหตึงตรงไหนวะเนี่ย เมื่อกี้มึงใช้ปืนอะไรยิงกูอะ กอซ่า ไม่ใช่ระเบิด เอ้ามันมีกอซ่าของเราหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง แม่งซอมบี้เต็มเลย แม่ กูว่าไอ้นี่แพ้ โอ้ย ทำไมมันมี skill K วะเอ้ย skill K วะทำไมกูไม่มีเอ้ยมึงตึงจังวะมึงโป๊ปะเนี่ยไอ้เหี้ย ตายซอมบี้ ตายซอมบี้ ไอ้เหี้ยตายซอมบี้อะ แม่งโคตรตูดแม่งตายด้วยซอมบี้นี่นะ ไม่ดูซอมบี้เลยดูคนไม่ดูซอมบี้เลย โคตรโคตรกับกระจอกอะแบบเวลาเจอคนแม่งอย่างตึงเวลาเจอซอมบี้แม่งอย่างไกลอะคือแบบโดนทีเดียวตาย มันหัวอุ่นแน่เลย <laughs> กูชอบมากเลยอะ เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้กูว่าแล้วมันต้องตายด้วยซอมบี้ แล้วกูเล่นหนึ่งเกมได้นี้ด้วยเย็ดเข้ แล้วก็จบไปแล้วกับการที่เล่นโหมดซอมบี้กับอะไรวะ ไม่กูเล่นโหมดซอมบี้อย่างเดียวเว้ย bye bye ไอ้เหี้ย